สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนภัสนันท์ ชีวประเสริฐพร ป.5/1 เลขที่ 16 วันนี้จะมาแนะนำตัวสัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงของฉันเป็นสุนัขพันธุ์ปอม ตัวสีน้ำตาล ชื่อว่ามัฟฟิน มีอายุ 6 ปี ถ้าเทียบอายุคนคือ 42 ปี ส่วนตัวสีขาวชื่อมัชเมลโล่ มีอายุ 5 ปี ถ้าเทียบกับอายุคนคือ 35 ปีค่ะ และนี่คือความสามารถของน้องมัชเมลโล่ค่ะ นั่ง 1 2 3 4 5 โอเค หยุดก่อน ขอมือ ขอมือก่อน อย่าเพิ่งกิน ขอมือ โอเค ดีมาก กินได้ และนี่คือความสามารถของมัฟฟิน ขอมือ ลู หมอบ ลู หมุนตัว หมุนแล้วฟิน โอเค หยุดก่อน พักแป๊บนึง โอเค นั่งพิน นั่ง ขอมือ ขอมือ ขอมืออีก ขออีก ขออีก เออ ลู กินได้ นี่คือความสามารถของทั้งสองตัวรวมกันค่ะ ขอมือ หมอบ ลู ขอมือ หมุนตัว หมุนตัวเร็วพี่ ไอ อย่าพึ่ง ฟินเข้ามา หมอบ ขอมือ อ่ะ อย่าพึ่งนะ คอย 1 2 3 4 5 กินได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารัก ดิฉันเด็กหญิงเหนือฟ้า สุจิระพงษ์ชัย ป.5/1 เลขที่ 36 วันนี้จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ สัตว์เลี้ยงของฉันชื่อยูกิ เป็นนกสายพันธุ์คอคาเทล มีอายุ 1 ปี ความสามารถพิเศษของยูกิคือ การร้องเพลงคุกกี้คุกกี้ และถ้าเราเอามือไปปิดหน้ามันแล้วเอาออก มันก็จะร้องปิกาบูค่ะ และนี่คือตัวอย่างของตอนที่ยูกิร้องปิกาบูและกุ๊กกี้กุ๊กกี้ค่ะ
อยาก Peekaboo.
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธารุมนเอกบุตร อยู่ชั้นป .5/1 เลขที่ 25 สัตว์เลี้ยงของฉันคือชูการ์ไกลเดอร์ พันธุ์ White Face เพศเมีย ชื่อโมจิ จุดเด่นของมันคือ มีหน้าสีขาวและมีปากอมชมพู มีเส้นระหว่างตาสองข้าง ยาวถึงข้างหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินเร็ว อ้า กด วงแก้วไปน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยนะ จิ้มลิ้มค่ะจิ้มลิ้ม เจออย่างเงี้ยแหละ
มันกลัวกล้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอวาสินี พิกรมวราสิริ ป.5/2 เลขที่ 35 วันนี้ฉันจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงของฉัน สัตว์เลี้ยงของฉันชื่อมิ้น เป็นนกแก้วฟอร์พัสขนาดเล็ก ตัวเล็กน่ารัก มีสีเขียวที่บริเวณหัว และสีฟ้าที่ลำตัว แต่มีสีน้ำเงินที่ปลายปีก ทำให้ดูสวยกว่าตัวอื่นๆ ฉันรักมันมาก มันเป็นตัวผู้ มีนิสัยเชื่อง ขี้อ้อนมาก ฉันเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี ฉันให้มันกินน้ำสะอาดทุกๆวัน และให้อาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ฮวยม้วย และเมล็ดทานตะวัน ความสามารถของมันคือ มันสามารถวิ่งบนมือฉันได้ จะทำให้เหมือนออกกำลังกายไปในตัว และความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเสียงที่ไพเราะมาก ทำให้ฉันอยากอยู่กับมันบ่อยๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้าง อย่าลืมบอกมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณทัศน์ สุวรรณปริญญา จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงของผมครับ สัตว์เลี้ยงของผมคือ sugar glider หรือกระรอกบินนั่นเองครับ มันมีชื่อว่าชูก้าและฮันนี่ครับ อาหารที่มันชอบคือผลไม้ ถั่วแอลมอนด์ และแมลงต่างๆ ความสามารถของมันคือการล่อนตัวลงจากที่สูงลงที่ต่ำครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีความน่ารักมากเลยนะครับ เมื่อผมกลับมาจากโรงเรียน มันจะกระโดดออกมาจากบ้าน และเกาะอยู่หน้ากรง แล้วส่งเสียงร้องเรียกให้ผมเข้าไปเล่นด้วย แต่เนื่องจากมันเป็นสัตว์กลางคืนทำให้เวลาของเราไม่ตรงกัน เพราะในตอนกลางคืนมันจะตื่นออกมาเล่น แต่ผมกลับต้องนอน มันจึงไม่ค่อยเชื่องกับผมสักเท่าไหร่หรอกครับ ตอนนี้ผมพยายามจะฝึกให้มันกระโดดล่อนตัวจากที่สูงลงที่ต่ำ และมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมได้ออกไปให้อาหารมันในกรงนอกบ้าน มันจึงกระโดดหนีออกไปจากกรงไปตัวนึง และไม่กลับมาอีกเลย ทำให้ผมร้องไห้เสียใจอยู่หลายวัน ดังนั้นผมจะดูแลอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ กระรอกบินมีเล็บที่แหลมมากเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อมันเกาะอยู่ตามตัวของผม ผมจะจั๊กจี้มากเลยครับ กระรอกบินตัวเมียมีกระเป๋าหน้าท้อง ไว้ใส่ลูกเหมือนจิงโจ้นะครับ ผมรักกระรอกบินของผมมากครับ หากใครยังไม่มีสัตว์เลี้ยง ก็ลองเอา sugar glider หรือกระรอกบินไปพิจารณาดูก็ได้นะครับจีมากเลยนะครับ
มันจั๊กจี้ ขอบคุณครับ
ผมชอบมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจินตมัยเกิดทัศน์อยู่ห้อง5/3นี่คือสัตว์เลี้ยงของผม เป็นงูเหลือมที่ชื่อว่าสโนว์แมน เป็นเพศชาย ความสามารถพิเศษของสโนว์แมนคือมันเห็นในความมืดได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง มาสิกาเดชศรีรัตน์ชื่อเล่นน้องพักกี้อยู่ป.5/3 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเรื่องสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของฉันค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของฉันคือชินชิล่านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเจ้าโมจิ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดจอมป่วนของดิฉันค่ะ จุดเด่นของชินชิล่าคือ หน้าเหมือนหนู หูเหมือนกระต่าย หางเหมือนกระรอกค่ะ ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลก ในหนึ่งรูขุมขนมีขนมากถึง 60-100 เส้นเลยทีเดียวค่ะ ชินชิล่ามีถิ่นกำเนิดที่เทือกเขาแอนเดส แถบอเมริกาใต้ค่ะ ซึ่งที่นั่นมีอากาศหนาวเย็นทำให้ต้องเลี้ยงชินชิล่าในห้องแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเลี้ยงชินชิล่าอยู่ในช่วง 24-28 องศาเซลเซียสค่ะ นอกจากอุณหภูมิแล้ว ความชื้นก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ โดยความชื้นที่เหมาะสมอยู่ในช่วง 50-70% ค่ะ ชินชิล่ามีนิสัยรักสนุกขี้เล่น และชอบสำรวจสิ่งแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ความสามารถพิเศษของมันคือ เป็นนางแบบ มันชอบโพสท่าถ่ายรูปมากๆ และนี่คือตัวอย่างผลงานของมันค่ะ ดิฉันรักและผูกพันกับสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วนี้มากเลยค่ะ ชินชิล่ามักจะพาความสุขและเสียงหัวเราะให้ครอบครัวฉันอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้ชินชิล่าทำให้ดิฉันมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิศนาผลสมบูรณ์ อยู่ป.5/3 เลขที่ 33 วันเต่าของหนู มีอายุ 2 ปี เป็นเต่าบกพันธุ์ซูกาต้า ซึ่งมีชื่อว่าบี้ ความสามารถพิเศษของมันก็คือ สามารถพาหนูไปญี่ปุ่นได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันพาหนูขี่หลังข้ามประเทศไปนะคะ ก็คือมันสามารถกำจัดวัชพืชและทำให้มันกลายเป็นปุ๋ย ซึ่งทำให้ต้นไม้ที่เราเลี้ยงเติบโตได้ดีขึ้น และจากนั้นหนูก็เอาความสามารถพิเศษนี้ไปประกวด Honda Super Idea Contest ทำให้หนูได้รางวัลรองชนะเลิศ ส่วนลักษณะพิเศษของมันก็คือ มีกระดองที่แข็งแรง และมีสีที่เหมือนทรายทำให้มันพรางตัวไปกับทรายได้ เพราะว่าปกติแล้วน้องเต่าตัวนี้จะอยู่ที่ทะเลทรายค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบเต่ากันไหม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐวีชัยเดชสุริยะ อยู่ห้องป .5/4 เลขที่ 16 ค่ะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงของฉันให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ฉันมีสัตว์เลี้ยงชื่อซิลเวอร์ เป็นนกสายพันธุ์คอกเทล มีอายุ 45 เดือนค่ะ ความสามารถของซิลเวอร์คือสามารถผิวปากร้องเพลงได้ ต่อไปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของฉันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
แม่ทุ่มเทเพื่อให้ลูกก้าวไปได้อย่าง น แม่พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ เอนฟาโก NB 3สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรรแล้วเพื่อเสริมโภชนาการของลูกให้แม่ได้ใส่ใจเขาอย่างดี เพื่อ
ผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
แม่ทุ่มเทเพื่อให้ลูกก้าวไปได้อย่างฝัน แม่พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่เอนฟาโก NB 3สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรรแล้วเพื่อเสริมโภชนาการของลูกให้แม่ได้ใส่ใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพลอยเพลินตันเผ่าพงศ์อยู่ชั้นป .5/4 เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องสัตว์เลี้ยงฉันนะคะ สัตว์เลี้ยงของฉันคือปลากัด หรือ Betta fish มันมีชื่อเล่นว่าบลู เพราะมันมีสีน้ำเงิน บลูมีความสามารถพิเศษคือสามารถกระโดดได้ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นวิดีโอแสดงให้เห็นถึงความสามารถของบลูนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนชัดอักษรกิจ ป .5/4 เลขที่ 6 วันนี้ฉันจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงค่ะ แกสบี้ หรือชื่อภาษาอังกฤษของสัตว์เลี้ยงของฉันคือ กินนี่พิก ตัวนี้ตัวสามสี มีสีขาว มีสีน้ำตาล และสีดำ พันธุ์อเมริกัน อายุ 1 ขวบ ชื่อไมด้า ส่วนตัวนี้ตัวสีทอง พันธุ์แคลิฟอร์เนีย อายุ 1 ขวบ ชื่อเมโลดี้ ทั้งสองตัวนี้เป็นเพื่อนกัน นิสัยใจคอของมันคือ ชอบเล่นด้วยกัน ชอบอยู่ในโพรง และทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านหรือว่าเปิดตู้เย็น มันก็จะชอบร้องงีดงีดเพื่อที่จะขออาหาร และพอฉันเดินไปให้อาหารมัน และร้องไมด้าเมโลดี้ มันก็จะมากินทันทีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกมลภัสแสงกวีเลิศ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5/5เลขที่ 1 วันนี้ดิฉันได้ลงประกวดสัตว์เลี้ยงของฉัน เพื่อประกวดสุนัขของฉัน ซึ่งเป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์สีเหลือง ชื่อว่าโกโก้ อายุได้ 2 ปี 9 เดือน เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2563 ค่ะ และนี่คือภาพของสัตว์เลี้ยงของฉันค่ะ ไปชมรูปภาพน่ารักน่ารักของน้องโก้กันนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อโก้ครับ เป็นสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีเหลือง รูปนี้ผมไม่ได้งอนนะคะแค่จ
นอนไม่ได้ มีใครเห็นน้องกี้ไหมฮะ ตอนนี้ผมง่วงผมไปนอนแล้วนะ ตอนนี้ผมกำลังนอนกับน้องกี้ แล้วก็ถ่ายแบบด้วยกันฮะ รูปนี้ไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้ ผมนอนท่าทุเรศหน่อย ตอนนี้มีคนมาฝึกผมอยู่นะฮะ บรรยากาศดีถ่ายแบบซะหน่อย โดนพี่การจับอาบน้ำแล้วฮะ การจับผมกับน้องกี้เกือบจะไม่ไหวแล้วล่ะ บ๊ายบายนะฮะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพกร พงษ์ตินภพ ชั้นป .5/5 โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ผมมีสัตว์เลี้ยงที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักครับ น้องตาหวาน น้องเป็นบุชเบบี้ เป็นลิงจิ๋ว สายพันธุ์กาลากูโมโฮลิ ถิ่นกำเนิดจากป่าในแอฟริกาแถบนามิเบียและแถบแซมเบีย เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่จัดอยู่ในกลุ่มไพรเมทหรือกลุ่มลิง มีลักษณะหน้าตาคล้ายกับนางอายในประเทศไทย เป็นสัตว์ที่หากินในช่วงเวลากลางคืน ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ที่สูง และเป็นสัตว์ที่ชอบอากาศเย็น เป็นสัตว์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และสามารถกระโดดได้ไกล ไกลมากด้วย น้องตาหวานจะเลือกเจ้าของหรือเลือกหัวหน้าฝูง และดังนั้น น้องตาหวานจะห่วงเจ้าของมาก และไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของได้ นิสัยอีกอย่างคือขี้ตกใจ ดังนั้นน้องตาหวานตอนเล็กจะขี้กลัวมาก จะชอบหลบคน นิสัยอีกอย่างคือ อยากรู้อยากเห็น เวลาใครทำอะไรจะชอบไปดู โดยเฉพาะเวลาที่พ่อผมให้อาหารงูแต่น้องตาหวานจะชอบไปดูครับ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของน้องตาหวานคือ สามารถเปิดประตูเข้าห้องนอนเองได้ครับ ดูนี่สิครับ มาเร็ว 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 ตาหวาน มาเร็ว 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 น่ารักไหมเหรอครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด love ให้น้องตาหวาน และอย่าลืมเลือกน้องตาหวานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมพิดาเทพคุณแห่งวิทย์ป .5/6 เลขที่ 22 สัตว์เลี้ยงของฉันเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลชื่อมะม่วงอายุ 2 ปี เป็นเพศเมีย ลักษณะเด่นคือ มีขนตรงหัวและตรงก้นค่ะ ความสามารถพิเศษคือ ยืนสองขาได้นาน และขอมือได้ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษยืนสองขาค่ะ ต่อไปเป็นความสามารถพิเศษขอมือค่ะ ได้นาน ที่รับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงลาลาลินสุรเชษฐ์พงษ์ชั้นป .5/6 เลขที่ 31 วันนี้ฉันจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของฉันคือกระต่ายชื่อเมลโล่ค่ะ เมลโล่เป็นกระต่ายเพศเมียพันธุ์ผสมได้มาจากจตุจักรค่ะ เมลโล่ชอบกินหญ้าทิโมธีโดยเฉพาะบริเวณดอก และเมลโล่ยังชอบกินอาหารเม็ดด้วยค่ะ แต่ว่าเราต้องให้หญ้าให้มันทั้งวันเพราะป้องกันท้องอืดค่ะ เมลโล่เป็นกระต่ายที่หูดีมากแต่จมูกและตาไม่ค่อยดี เวลาได้ยินเสียงถุงอาหารหรือถุงขนมก็จะรีบวิ่งมากินเลยค่ะ เมลโล่เป็นกระต่ายที่ไม่ชอบนอนหงาย แต่ตอนเด็กก็ยังนอนหงายได้ค่ะ
และนี่ก็คือภาพตอนเด็กที่เมลโล่นอนหงายค่ะ
กระต่ายเป็นสัตว์ที่เป็นมิตร น่ารัก มีใครเลี้ยงกระต่ายเหมือนฉันบ้างเอ่ยคะ
ภาพหลังจากนี้เป็นภาพรวมของเมลโล่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิตาป .5/7 เลขที่ 15 ค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำเหล่าสัตว์เลี้ยงของหนูค่ะ หนูจะมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เป็นนกทั้งหมดค่ะ ตัวแรกเป็นพันธุ์ Black Head Kite ชื่อเก่าลัดนะคะ มีฉายาว่าคุณสะอาดค่ะ เพราะเขาชอบเช็ดปากนะคะ ส่วนตัวต่อไปจะชื่อบิลลี่นะคะ เขาชอบโยกและเด้งมากเลยค่ะ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงเป็นน่ารักน่ารักเงียบๆ แล้วก็แสบนิดหน่อยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาโชว์ความสามารถของทั้ง 3 ตัวให้ดูค่ะ เริ่มจากน้องบิลลี่นะคะ บิลลี่สามารถโยกได้ เก่งมากค่ะบิลลี่ ต่อไปตามมาด้วย เก่าลัดนะคะ เก่าลัดขึ้นมือค่ะ เก่งมากนี่นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็มะม่วงนะคะ มะม่วงก็ขึ้นมือได้เหมือนกัน มะม่วงขึ้นมือค่ะ เก่งมาก แต่เกาลัดยังมีความสามารถอีกนะคะ เกาลัดหมุน เก่งมากค่ะ อีกอย่างสุดท้ายของเกาลัดนะคะ เกาลัดขอมือ เก่งมากค่ะ นี่คือความสามารถของนกนกทั้ง 3 ตัวนะคะ และเด็กๆมีนิสัยที่น่ารักแถมยังเป็นเด็กดีอีกนะคะ นี่คือนก 3 ตัวของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมรดาเทพกลธนี อยู่ห้องป .5/7 วันนี้ดิฉันจะมาส่งสุนัขของดิฉันเข้าประกวด Pet Talent ค่ะ สุนัขของดิฉันชื่อมะระ อายุ 2 ปีค่ะ ลักษณะเด่นคือ มีรอยกระที่หน้าค่ะ ชอบทำปากสามเหลี่ยม และชอบทำหน้าย่น ความสามารถพิเศษคือ สามารถวิ่งบนลู่วิ่งได้ค่ะ และสามารถกินผักได้ค่ะ ไปรับชมความสามารถพิเศษ บีเกิลเป็นสุนัขที่ชอบออกกำลังกายค่ะ ตอนที่ฝึกต้องให้ขนมไปด้วยค่ะ มะระสามารถวิ่งบนลู่วิ่งได้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ไปรับชมความสามารถพิเศษต่อไปเลยค่ะ ความสามารถพิเศษต่อไปคือการกินผักค่ะ ตัวอย่างในคลิปคือการกินกะหล่ำปีค่ะ และมะระก็สามารถกินถั่วฝักยาวได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ